สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ ควันหลงเมื่อวันก่อนเนาะน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจ ไปออกรายการคุยแซบโชว์นะครับ จากการสนทนา ที่พิธีกร ต่างๆได้ถามความรู้สึกของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจนะครับ ถึงเรื่องราวที่ว่าถูกดราม่าเนาะ ตอนที่มาอยู่วงการใหม่ๆเข้ามาสู่วงการใหม่ๆนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ตอบได้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มแรกเดิมทีที่น้องเข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหมมันมีกระแสดราม่ามันมีบางคน เอฟ ซี บางคน ที่เขาเกลียดเขาไม่ชอบเขาบูลลี่เสียงของน้องนะครับ บูลลี่หน้าตาบูลลี่มือของน้อง จากการที่น้องขึ้นไปร้องเพลงแรกๆยังไม่มีประสบการณ์ใช่ไหม การเดิน ลงหน้าเวทีครั้งแรกใช่ไหมมันยังไม่มีประสบการณ์ก็จะมีคนมาคอย แรกๆก็มีแม่เวอร์เนาะคอย เป็นตัวหลักให้น้องประคองใช่ไหมพาน้องเดินลงมา ก็อย่างว่านะครับศิลปินพอเริ่มดังมีชื่อเสียงขึ้นมามันก็มีคนอิจฉาคนริษยาเป็นธรรมดา แบบว่าน้องอุ๋ยนี่มาแบบนะเร็วมากศิลปินบางคนเขาอาจจะรับไม่ได้คนที่อยู่เก่า เขายังแปลกใจว่าทำไมน้องอุ๋ยถึงมีคนรักคนให้มาลัยมากๆหน้าตาก็ขี้เหร่ไม่สวยเลยเสียงก็ไม่ใช่ว่าดีเลิศเลออะไรมากมาย นะครับแต่มันแปลกมันสวนกระแสก็คือ มีพ่อแม่ เอฟ ซี ต่างๆมาให้มาลัยเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ทำให้ศิลปินบางคน หรือว่า เอฟ ซี บางคนไม่พอใจไม่ชอบนะครับที่ศิลปินตัวเองไม่ได้มาลัยก็เลยผ่านเกลียดน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เปิดใจอย่าง กินใจเลยนะครับน้องบอกว่า ล่าเองเนี่ยไม่มีพิษมีภัยกับใคร แค่ล่าอยากมาทำงานหาเงินช่วยเหลือครอบครัว ล่าไม่ได้คิดแย่งแข่งกับใครนะ สิ่งที่น้องเป็นตัวเองของน้องอ่ะเป็นตัวตนของน้อง น้องมีพื้นฐานจากครอบครัว เป็นคนยากจนใช่ไหม บุคลิกน้อง คนเด็กบ้านนอกอ่ะคนจนบ้านนอกอ่ะ มันจะให้หยิ่งผยองจะให้มั่นใจแบบคนมีเงินมันเป็นไปไม่ได้นะครับลักษณะของน้องก็อยู่แบบเด็กบ้านๆเด็กบ้านนอกนะครับ ไม่ใช่เด็กในเมืองแต่บางคนก็ หาว่าน้องแอ๊บแบ๊วไม่ชอบน้องก็ด่าน้อง อย่างที่บอสโจบอกเลยล่ะครับบางคนมีความสุขในการด่าคนเติมเน็ตเพื่อมาด่าคนมันมีคนแบบนี้จริงๆครับโดยไม่มอง ตัวตนลึกๆของน้องว่าน้องน่ะเป็นเด็กบ้านนอกไม่ใช่เด็กในเมืองนะครับ บุคลิกการติดดินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเป็นบุคลิกของตัวตนของตนเองนะครับที่มีบรรดา เอฟ ซี ต่างๆ ชื่นชอบนะครับ แต่มันก็ธรรมดาแหละพอมีชื่อเสียง ขึ้นมาก็จะมีคนรักและคนเกลียดคนอิจฉามีมากมายเลยนะครับ โลกแห่งความเป็นจริงมันมีคนประเภทนี้อยู่จริงๆเห็นใครดีไม่ได้ก็ต้องอิจฉานะครับอิจฉาริษยาเขานะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเด็กที่ไม่มีพิษมีภัยกับใครนะครับการพูดการจาของน้องฟังออกเลยนะครับว่าเด็กคนนี้เป็นคนยังไงลักษณะนิสัยอย่างไรนะครับ เด็กบ้านนอกนิสัยซื่อๆใสๆนะครับคำพูดแต่ละคำของน้องนี่ ออกมาจากใจนะครับใสซื่อ ก็อย่างบอสโจที่บอกนะครับบอสโจก็บอกว่าถึงคุณจะดีแค่ไหนโปรไฟล์ดีแค่ไหนอย่างไรก็ตาม ในโลกแห่งโซเชียลแล้วคุณไม่มีทางที่จะ หนีรอดจากคำ คอมเมนต์ลบๆนะครับคนที่คิดไม่ดีมันมีเยอะคนที่คิดดีก็มีนะครับ สังคมความคิดแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับคนที่มองโลกในแง่ดี กับคนที่มีความสุขในการบูลลี่ดูถูกคนอื่นมันมีจริงๆนะครับคนประเภทนี้ ศิลปินทุกท่านไม่ว่าใครก็ตามที่โด่งดังมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาหน่อย ก็จะมีการ ที่คนไม่ชอบนะไม่ใช่ว่าเราดังแล้วจะถูกใจคนทุกคนมันไม่ใช่นะครับ มันจะมีคนที่เกลียดเรามันมีจริงๆคนที่มีความคิดอคติ มุมมองในด้านลบนะครับชอบบูลลี่คนอื่นแต่ไม่ย้อนดูตนเองนะครับ อย่างน้องอุ๋งอิ๋งก็เหมือนกันถูกบูลลี่นะครับจริงๆแล้วน้องนี่เป็นเด็ก ที่ดีเลยนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนเจียมเนื้อเจียมตัวการพูดการจาก็น่ารักนะครับเรามาฟังการให้สัมภาษณ์ของน้องในรายการ คุยแซบโชว์กันนะครับ ฟังกันเลยครับ
หนูก็นอยอยู่จ้ะ
ไห้เลยบ่
ก็มีเครียดอยู่จ้ะเพราะว่าหนูว่าหนูเข้ามาหนูบ่ได้มาเฮ็ดมาว่าผู้ใดนะหนูแค่มาเฮ็ดงานของหนูซื่อๆแล้วเป็นหยังเขาคือต้องเว้าให้หนูนำ
อืม
มองที่ผลงานเนาะคนเรา
อืม ใช่ แล้วเราเราเราได้ไปปรึกษาพ่อไหมคะโอมตอนนั้นปรึกษาไหม
อืม
มีจ้ะเป็น ช่วงแรกแรกจ้ะที่ไปปรึกษาเพราะว่าช่วงแรกที่ถูกถล่มมาเลย
หลังเวทีนี้คือไปแอบร้องไห้
โถ
อยู่ในเต็นท์
อ่านแล้วไปน้อยใจร้องไห้อย่างเงี้ยเหรอลูก
ครับ
แม่นจ้ะ
ตอนนี้ภูมิต้านทานเราแข็งแรงขึ้นหรือยังวันนี้ที่มานั่งคุยกับเราในคุยแซ่บโชว์เนี่ย ดีขึ้นแล้วนะอ่ะถ้าดีขึ้นแล้วถ้างั้นเอาความมั่นใจของเราฝากบอกคนที่แบบมอง
จ้ะ
มองคุณค่าเดิมเราผิดหน่อยสิอยากฝากบอกอะไรพวกเขาบ้าง
หนู ก็ หนูอยากบอกว่าหนูบ่มีพิษมีภัยนำผู้ใดดอกจ้ะ บางคนอาจจะเห็นหนูแค่คลิปแปดนาทีแต่ว่าหนูอยากให้พี่ๆที่เพิ่นบ่ทันเปิดใจเปิดใจเบิ่งว่า เขามาใกล้ชิดหนูเบิ่งสิรู้ว่าหนูเป็นคนจั่งใด อาจสิบ่แม่นแบบคือในคลิปก็ได้จ้ะ
อืม
บางคนอาจจะมองว่า เขาเป็นคนกระแดะ ตามจริงอายุเด็กอายุสิบแปดปีถ้าอยู่ในเมืองก็เป็นในเมืองแล้วเนาะแต่ถ้าคือด้วยด้วยตัวตนของลูกสิบหกปีสิบเจ็ดปีสิบแปดปีแต่เขายังอยู่ในใน
ค่ะ
ตอนนี้ยิ่งมีชื่อเสียงแล้วก็แทบจะแบบ ก็ยังเป็นเด็กน้อยบ้านนอกบ้านนาคนหนึ่งที่อดีตเคยเคยนอนอยู่ข้างคอกงัวเคยเป็น
ค่ะ
อ่าที่บ่แม่นเด็กน้อยในเมืองอ่ะ ครับ
อืม
ตัวตนเขาเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นแหละครับ
ค่ะ
ซึ่งผมก็อยู่กับลูกมาก็เห็นลูกก็อยากให้มาสัมผัสดูจริงๆบางคนหลายๆคนก็มา มาพูดกับนางแล้วนะว่าแต่ก่อนเคย มองไม่ดี
อ๋อเคยไม่ชอบ
เคยไม่ชอบ
ค่ะ
แล้วพี่ขอโทษด้วยนะอย่างเงี้ยมีนะครับ
เออ
ค่ะ
อืมอืม
เนาะหญิงไม่ต้องไปแคร์โดนกันหมดแหละทุกคนเนาะเราต้องเข้มแข็งไว้เราเก่ง
ใช่